สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งนภา ศาสนะนะคะ หรือว่าเรียกว่าออยก็ได้ค่ะ ออยเป็นคนนะคะที่มีความตั้งใจนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็ชอบความท้าทาย แล้วก็ชอบคุยกับคนแล้วก็ชอบการเจรจาค่ะ ปัจจุบันนะคะออยเป็นที่ปรึกษาตัวแทนซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ดูแลในโซนเสรีไทย รามอินทรารามคำแหงค่ะ เกษตรนวมินทร์ค่ะ งานนายหน้าที่ออยทำปัจจุบันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่หาผู้ฝากขายค่ะทำเรื่องของการตลาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของดูแลแล้วก็บริการในส่วนของฝั่งผู้ซื้อด้วย ก็คือทำครบตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะออยทำเป็นสาย Data หรือว่า Data Analysis นะคะของบริษัทแห่งหนึ่ง ทีนี้ด้วยความที่ตัวเราอะค่ะอยากจะลองงานใหม่ๆ ชอบความท้าทาย แล้วก็ชอบคุยกับคนก็เลยลองมาสมัครนะคะเป็นนายหน้า แล้วก็ด้วยบริษัทอะค่ะมีความมั่นคง แล้วก็มีชื่อเสียง เราก็เลยสนใจที่บริษัท RE/MAX GreenWay ค่ะจะบอกว่าบริษัท RE/MAX GreenWay เราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีมาตรฐานแล้วก็เป็น global นะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เรา มีสังกัดเนี่ยเครดิตเราเนี่ยก็จะดี แล้วก็ในการทำงานเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็มีทีมที่ปรึกษาต่างๆ รวมไปถึงกระทั่งเพื่อนร่วมงานนะคะก็คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดค่ะ การที่จะทำนายหน้าค่ะ สิ่งที่เราต้องมีเนาะก็คือเรื่องความรู้ในเรื่องของทั้งอสังหาเรื่องของทั้งเอกสารต่างๆ ก็อยากจะแนะนำค่ะให้มาลองเป็นนายหน้าที่บริษัท RE/MAX GreenWay ทางบริษัทเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของ train แล้วก็อบรมด้วยสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของอสังหาหรือว่าการทำนายหน้า แนะนำเลยค่ะให้มาที่บริษัท RE/MAX GreenWay ของเราค่ะ